บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วัสศอลาตุวัสสลามุอะลาอัชรฟิลอัมบิยาอิวัลมุรสลีน วะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน ซุบฮานะกะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนา อินนะกะอันตัลอาลีมุลฮะกีม วะตุบอะลัยนาอินนะกะอันตัตตะวาบุรเราะฮีม อัมมาบะอ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ผู้ศรัทธานั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง ทำดีที่สุดกับคนที่อยู่ในครอบครัว เพราะถือว่า เป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยกย่องมากเหลือเกิน อยู่กับครอบครัวเนี่ย เราจะต้องอยู่กับครอบครัวไปทุกวัน แล้วก็อยู่ไปจนกระทั่งวันตาย บางทีลูกๆของเราที่แต่งงานแต่งการก็อยู่กับเรานี่แหละ ถ้าบ้านหลังนั้นเป็นบ้านหลังใหญ่ ที่จะอยู่กันหลายๆครอบครัวได้ ไอ้การที่เราได้อยู่กับครอบครัวทุกวันทุกวัน มันก็เป็นเรื่องหนึ่ง ที่สร้างความเบื่อหน่ายได้ เป็นเรื่องหนึ่งที่จะสร้างปัญหาต่างๆที่จะเกิดขึ้น แต่ถ้าหากว่า เราเอาอิสลามไปปฏิบัติกับคนในครอบครัว ทุกอย่างที่เราจะทำ พฤติกรรมที่เราจะประพฤติลงไป ถ้าเราได้ตรึกตรองว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ดีแล้วหรือยัง ถ้าทุกครั้งที่เราจะทำอะไรในครอบครัว พฤติกรรมอะไรที่เราจะปฏิบัติในครอบครัว ได้ผ่านเครื่องกรองที่เรียกว่าสมองเนี่ย หลังจากนั้นได้รับคำตอบว่าอ๋อสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ดีงามเหลือเกิน เป็นสิ่งที่ดีนั่นแหละให้ลงมือทำกับครอบครัว แต่ถ้าหากว่าสิ่งที่เราจะปฏิบัติสิ่งที่เราจะประพฤติ นะครับหรือภารกิจอันใดก็ตามที่เราจะทำให้แก่ครอบครัว แล้ว พอมาคิดพอมาตรึกตรองแล้วอ๋อเรื่องนี้เป็นเรื่องไม่ดี กับคนในครอบครัว ถ้าอย่างนี้อย่าปฏิบัติอย่างเด็ดขาด อย่าปฏิบัติอย่างเด็ดขาด นี่คือหน้าที่ของผู้ศรัทธา เพราะฉะนั้น จะทำอะไร จะปฏิบัติอะไรกับคนในครอบครัว คิดให้ดี คิดให้มากๆใช้ปัญญาตรึกตรองดูให้มากๆเพราะสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับเอาไว้ มาดูหะดีษบทหนึ่งนะครับ ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานเอาไว้นะครับว่า กอละรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า อักมาลุลมุมินีนะอีมานันอัฮซานุฮุมคุลุกอน วะคิยารุกุมคิยารุกุมลีนิซาอิฮิม เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิหม่ามติรมีซี ท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ ได้รายงานว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บรรดาผู้ศรัทธา ที่ถือว่ามีอีหม่านที่สมบูรณ์ที่สุดนั่นก็คือ บุคคลที่มีกิริยามารยาทดีที่สุด เรื่องนี้เอาไว้ผมจะได้พูดให้พี่น้องได้คิดนิดหนึ่ง คนที่มีกิริยามารยาทที่ดีงาม แล้วก็เอากิริยามารยาทอันดีงามเนี่ยไปปฏิบัติกับผู้คน ผลบุญ ได้รับจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเยอะเหลือเกิน เดี๋ยววันหลังจะมาคุยให้พี่น้องได้คิดแล้วก็ได้ตรึกตรองร่วมกัน วันนี้เอาอีกท่อนหนึ่งของฮะดีษในท่อนท้ายเนี่ย ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกเอาไว้ ว่าคิยารุกุม คิยารุกุมลินิซาอิฮิม ผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านก็คือผู้ปฏิบัติตัวดีที่สุดกับภรรยาของเขา ผู้ดีที่สุดในหมู่พวกเรา ท่านนบียืนยันด้วยคำพูดของท่านเองเลยนะ คนที่ดีๆที่สุดในหมู่พวกเราเนี่ย พวกเราเองก็มองนะโอ้คนคนนี้เสียสละให้สังคมมาก คนคนนี้บริจาคมาก คนคนนี้ออกเผยแพร่มากคนคนนี้พูดเรื่องศาสนามาก เราก็อาจจะไปทึกทักว่าคนคนนั้น ดีที่สุดในหมู่พวกเรา แต่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวย้ำในคำพูดของท่านชัดเจนนะครับว่า วะคิยารุกุม คิยารุกุมลินิซาอิฮิม คนที่ดีที่สุด ผู้ที่ถือว่าดีที่สุดในหมู่พวกท่านก็คือ บุคคลที่ทำตัวดีที่สุดกับภรรยาของเขา บางรายงานหะดีษก็บอกว่าทำตัวดีที่สุดกับลูกๆและก็ภรรยาของเขา ท่านพี่น้องครับ นี่คือผู้ศรัทธาที่สมบูรณ์ นี่คือผู้ศรัทธาที่ดีที่สุดตามคำกล่าวยืนยันของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เรามาคิดร่วมกันในประโยคนี้ ว่าผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกเราคือคนที่ปฏิบัติตัวดีที่สุดกับลูกๆแล้วก็ภรรยา มาพิจารณาประโยคนี้ร่วมกัน มาคิดประโยคนี้ร่วมกันว่าเราจะทำอย่างไร จะทำอย่างไร ที่จะทำให้ตัวของเราเนี่ยถูกยกสถานะขึ้น สูงส่งนะอัลลอฮ์ มีเกียรติยิ่งนะอัลลอฮ์ดีที่สุด ในหมู่พวกเรา เราจะทำตัวของเราอย่างไร ท่านนบีเปิดกว้างๆเอาไว้ ว่าผู้ที่จะดีที่สุดในหมู่พวกเราคือคนที่ปฏิบัติตัวดีที่สุดกับลูกๆกับภรรยาของเขา ทำอะไรกับลูกๆทำอะไรกับภรรยา จึงจะถือว่าเราเป็นผู้ที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมชมเชยว่าเป็นผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกเรา ทำยังไง บรรดาอุลามะได้อธิบายหะดีษบทนี้นะครับแล้วก็แนะนำว่า สิ่งที่ดีที่สุด5ประการ นะครับ5ประการต่อไปนี้ถือว่าถ้าเราได้ปฏิบัติกับลูกๆได้ปฏิบัติกับภรรยาแล้วจะถือว่าเป็นผู้ที่ดีที่สุดที่ปฏิบัติดีต่อลูกๆแล้วก็ภรรยา ทำอะไรบ้าง พี่น้องจดเอาไว้นะ แล้วก็พอเวลาได้รับรู้ได้รับความเข้าใจไปแล้วเอาไปคิดต่อ ว่าจะปฏิบัติตนอย่างไรตามคำแนะนำที่บรรดาอุลามะได้แนะนำเอาไว้ ประการที่หนึ่ง ผู้ที่ถือว่าดีที่สุดในหมู่พวกท่านทั้งหลายในหมู่พวกเราทั้งหลายคือคนที่ทำดีที่สุดในหมู่ ทำดีที่สุดต่อลูกๆแล้วก็ภรรยาข้อที่หนึ่ง เป็นตัวอย่างเรื่องของศาสนา เป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดในเรื่องของศาสนา กำชับ คนในครอบครัวโดยเฉพาะลูกๆแล้วก็ภรรยาเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องของศาสนาให้มากๆนี่ถือว่าเป็นผู้ที่ดีที่สุดในทัศนะของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านพี่น้องครับ เป็นตัวอย่างที่ดีในเรื่องศาสนาเป็นยังไง ถึงเวลาเนี่ยเราเรียกลูกๆมาละหมาดหรือเปล่า บางทีลูกของเราเนี่ยนะ เรียกครั้งหนึ่งหรือในช่วงอายุที่เขากำลังอยู่เนี่ยเช่นประมาณ5ขวบ5ขวบกว่าๆยังไม่ถึง7ขวบเนี่ยนะ เพราะท่านนบีบอกว่าให้7ขวบเนี่ยกำชับอย่างหนัก แต่ระหว่าง5ขวบ6ขวบจนกระทั่งไปถึง7ขวบประมาณ 2-3 ปีนั้นให้เรียกก่อน เรียกบางครั้งสำเร็จ บางครั้งก็ไม่สำเร็จ บางครั้งบางทีก็ได้คำชมเชยเอาชมเชยลูกๆบางทียืนละหมาดนิ่งหน่อย บางทีบอกว่าเดี๋ยวจะซื้อไอศครีมให้กินนะเดี๋ยวจะไปเที่ยวที่ไหนก็ตามแต่เอายืนละหมาดนิ่งหน่อย บางทีสำเร็จบางทีไม่สำเร็จ ก็ต้องเป็นตัวอย่างตรงนี้แหละ นะบางทีเรียกลูกมาละหมาดยืนละหมาดกับเราแล้วมันไม่สำเร็จ ก็เป็นตัวอย่างที่ดีก็คือต้องละหมาดให้ลูกได้เห็น ต้องละหมาดให้ลูกได้เห็นเป็นเยี่ยงอย่าง ต้องมีการแต่งตัวให้ลูกได้เห็นเป็นเยี่ยงอย่าง นะแม่แต่งกายคุมฮิญาบให้ลูกได้เห็นนะครับแม่แต่งกายไม่เรียบร้อยพ่อก็เตือนนะครับบอกคุมฮิญาบให้ดีกว่านี้นะอย่าไปประดับประดาเลยอะไรที่มันเป็นเรื่องเครื่องประดับฮิญาบแฟชั่นอย่าเอามาใช้เลย เป็นตัวอย่างเป็นคนที่กำชับเรื่องศาสนาได้ดีที่สุดคนคนนั้นเป็นเคียรุกุมเป็นบุคคลที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่าน ประการที่สอง คำพูดที่ดีงาม คำพูดที่อ่อนโยนคำพูดที่สุภาพ คำพูดที่ดีอ่อนโยนสุภาพและก็นุ่มนวล ตรงนี้ถ้าหากว่า เราในฐานะที่เป็นพ่อบ้านนำเอามาใช้กับลูกๆนำเอามาใช้กับภรรยาดีที่สุดพี่น้องครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องคำพูดเนี่ยนะพี่น้อง มันเป็นเรื่องหนึ่งนะที่จะสร้างกำลังใจได้ดีอย่างยิ่ง ให้แก่คนที่เป็นลูกๆให้แก่คนที่เป็นภรรยา บางครั้งถ้าหากว่า เราด่าลูก ในลักษณะที่เราเองก็เครียด ลูกบางทีเขาก็เครียดในเรื่องของเขา และบางทีไปโดนคำพูดหนักๆนะครับจากคนที่เป็นพ่อเนี่ยอัลลอฮ์พี่น้องบางทีลูกเนี่ยหมดกำลังใจท้อถอยเลยไม่อยากจะดูหนังสือสอบบ้างไม่อยากจะเป็นคนดีบ้าง ด้วยคำพูดเนี่ยบางทีลูกเนี่ย บางทีเขาก็เกรงใจเราเขาโต้ตอบเราไม่ได้แต่เราเป็นพ่อเนี่ยไม่ได้หมายความว่า พูดกับลูกยังไงก็ได้สับโขกยังไงก็ได้พูดรุนแรงยังไงก็ได้ผิดถนัดเลยนะพี่น้อง ผิดถนัด สมัยก่อนเนี่ย เราเคยเรียนนะครับโคเรื่องอะไรนะเรื่องวัวตัวหนึ่งนะครับที่เจ้าของมันพูดไม่ดีนะ และมันก็ไม่ปฏิบัติตาม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาเจ้าของพูดดีปั๊บโอ้โห ปฏิบัติตามเลย นะครับ ชี้ให้เห็นว่าแม้กระทั่งสัตว์เดรัจฉานเนี่ยยังต้องการคำพูดที่ดีจากคนที่เป็นมนุษย์ แล้วมนุษย์ด้วยกันเนี่ย จะไม่ต้องการคำพูดที่ดีต่อกันและกันกันนั้นหรือ มนุษย์กับมนุษย์ไม่มีใครหรอกเกลียดคนพูดสุภาพอ่อนโยนและก็นิ่มนวลไม่มีใครเกลียด อาจบางทีฟังแล้วอาจจะยังไม่เชื่อแต่อย่างน้อยๆเขาก็ไม่เกลียดไม่โกรธไม่เครียดกับเรา ลูกของเราภรรยาของเราก็เช่นเดียวกันพี่น้องด้วยถ้อยคำที่สุภาพอ่อนโยนปฏิบัติในเรื่องนี้ซะ นะข้อที่หนึ่งเป็นตัวอย่างที่ดีเรื่องศาสนา กำชับในเรื่องของศาสนาสอง เรื่องของคำพูดสามอย่างที่พี่น้องต้องคิดต่อนะครับว่าจะทำอย่างไร ที่จะทำให้คำพูดของเราเนี่ยเกิดดีหรือมีความน่าฟังหรือเป็นคำพูดที่อยู่ในลักษณะที่ดี สุภาพ อ่อนโยน นิ่มนวล นะครับสุภาพอ่อนโยนนิ่มนวลแล้วก็เป็นคำพูดที่ดี นี่คือสิ่งที่ให้ผู้ศรัทธาได้คิดนะที่จะทำกับคนในครอบครัว ประการที่สาม รับผิดชอบในเรื่องของเครื่องอุปโภคบริโภคพี่น้องครับ ตรงนี้ ถ้าผู้ศรัทธาคนใดที่เป็นพ่อบ้าน ไม่รับผิดชอบเรื่องค่าใช้จ่าย ไม่รับผิดชอบในเรื่องนาฟะกอกับครอบครัว ท่านนบีบอกเอาไว้แล้วนะถือว่าเป็นบุคคลที่เลวที่สุด ในหมู่ประชาชาติของท่าน และถือว่าเป็นคนที่มีบาปที่มากเหลือเกิน เป็นบาปที่ใหญ่ ที่บาปนี้ การปล่อยปละละเลยในเรื่องนี้เป็นบาปที่บาปนี้นี่ความใหญ่ของบาปนี้ เป็นผลให้ถูกโยนลงสู่ไฟนรกในวันอาคิเราะห์ บิฮัสบิมริอินมินัชชัรริ อายุฎอยอะมัยยะกูต ท่านนบีบอกว่า ถือว่าเป็นความเลวที่ยิ่งใหญ่แล้ว ที่คนคนหนึ่งจะเป็นผู้ที่ปล่อยปละละเลยบุคคลที่ เขาจะต้องรับผิดชอบในเรื่องของค่าเลี้ยงดูค่าใช้จ่ายอาหารการกินเสื้อผ้า ถ้าหากว่าไม่ดูแลปล่อยปละละเลยถือว่าเป็นบุคคลที่เลวมาก พี่น้องครับ มาดูข้อที่4นะครับไปเร็วนิดนึงข้อที่4ความรับผิดชอบเรื่องการปฏิบัติตัวของภรรยาและลูกๆแปลว่าเรื่องศาสนาเนี่ยพ่อต้องเป็นตัวอย่าง คนที่เป็นพ่อบ้านต้องเป็นตัวอย่างกำชับ แล้วก็พูดเรื่องศาสนา แล้วก็เรื่องปฏิบัติตัวของลูกๆล่ะเขาเรียกว่ามุอามาละห์ ข้อปฏิบัตินะครับการปฏิบัติตัว ระหว่างเขากับเพื่อนๆของเขา ภรรยาของเราก็เช่นเดียวกันการปฏิบัติตัวของนางกับลูกการปฏิบัติตัวของนางกับเพื่อนๆของพวกนาง ตรงนี้เป็นสิ่งที่ คนที่เป็นพ่อบ้านจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพูดบ้าง ดูแลเอาใจใส่บ้าง เรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนที่เป็นพ่อบ้านเนี่ยดูๆแล้วนะ ต้องพร้อม ต้องเรียนต้องศึกษาในเรื่องต่างๆเหล่านี้ ไม่ใช่สักเอาภรรยาเป็นที่ระบายความใคร่อย่างเดียว สามีประเภทนี้มีเยอะนะ แต่งงานกันแล้วก็ ยึดถือภรรยาเป็นที่ระบายความใคร่อย่างเดียว หลังจากนั้นมีลูกก็ไม่สนใจ ภรรยาจะมีอะไรล่ะ เป็นเรื่องภรรยาจะทำอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ดีงามก็ไม่เคยว่ากล่าวไม่เคยตักเตือน อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ไม่ใช่ดีที่สุดเพราะท่านนบีบอกไว้ในหะดีษที่เราอ่านไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ว่าผู้ที่ดีที่สุดในหมู่พวกท่านก็คือบุคคลที่ปฏิบัติตัวดีที่สุดกับคนที่เป็นภรรยากับคนที่เป็นลูกๆนะครับและข้อสุดท้าย อันนี้เป็นข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของศาสนาที่บรรดาอุลามะพูดเอาไว้ก็คือ ต้องปกป้องครอบครัว ให้พ้นจากการทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ปกป้องครอบครัวให้พ้นจากการทำชีริกต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรื่องชีริกก็เป็นเรื่องที่พ่อบ้านจะต้องศึกษาหาความเข้าใจ แม้ยิ่งพูดกับพี่น้องไปแล้วเนี่ยบางทีมันแตกประเด็นนะ เดี๋ยววันหลังจะได้พูดให้พี่น้องได้เข้าใจสักนิดนึง คิดตรึกตรองใคร่ครวญให้มากๆว่า ภารกิจต่างๆที่อยู่ในบ้านของเรา เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในบ้านของเรา มันมีชีริกเจือปนอยู่บ้างหรือเปล่า พ่อบ้านบางคนนำครอบครัวทำชีริกโดยไม่รู้ตัว เดี๋ยวจะได้คุยเรื่องนี้ ให้พี่น้องฟังในโอกาสต่อไป วันนี้เวลาหมดลงแล้วครับพี่น้อง ฝากกับพี่น้องเอาไว้นะครับว่า คนที่ดีที่สุด ในหมู่พวกเราคือผู้ปฏิบัติตัวดีที่สุดกับครอบครัว ไม่ใช่ปฏิบัติตัวดีที่สุดกับคนนอกบ้าน ต้องเริ่มตั้งแต่คนในครอบครัว นี่คือคำที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กำชับเอาไว้นะครับ วะบิลลาฮิตตอฟีกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์